เพิ่นบ่ได้หานี่คือ
ครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาเบิ่งเขื่อนนะครับ
เขื่อนยังครับหน้า
เขื่อนเขื่อนธาตุน้อยอ่า
อยู่บ้านไหนครับหน้า
เอ่ออยู่ตำบลธาตุน้อยนี่ อำเภอเขื่องใน มาซื้อปลาเพิ่นครับ มาซื้อปลาเพิ่นเนี่ย เออ ทีมงานเพิ่นอยากอยากกินปลา เออก็มีพอดี นี่เพิ่นกำลังตักให้อยู่เดี๋ยว
ปลาอะไรนะ
ปลาหมูปลาหมูเพิ่นว่าว่ามันคือหมูนี่แหละว่าซั่นเออเสียแปรตายเพิ่นว่าถ้าถ้าให้ถูกสูตร นี่นะครับบรรยากาศทั่วไป โอ้พ่อไอ้หนุ่มเสือลายใส่แหวนแขนสอยอยู่ฟังพุ่นนั่น ขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
เออพุ่นเออนี่บรรยากาศดีแฮงครับ เออบรรยากาศดีนี่ในใต้เขื่อนครับทั้งหน้าเขื่อนกับบ่ทันได้เลาะไปเบิ่งครับ เออนี่ผู้บ่าวเนี่ยมานำกัน อ่า
ถ่ายลงไปยัง
สดๆนี่นะครับเต้นดงเด้งดงเด้งปลาหมูเขาอหย่างอปลากับไข่เขาก็เอิ้นแม่นเนาะ
หมูเก็บไข่
เออมันก็คล้ายๆกันเนาะ ของแท้ครับสดสดอีหลี เออสดจากแม่น้ำชีเลยนี่
ภาษาปาน